ครับก็สวัสดีครับสำหรับตอนที่ 2 ในเรื่องของการสร้าง ระบบรถเช่านะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Sheet นะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเป็นตัวอย่างที่จะใช้ในตัวการทำฐานข้อมูลตัวนี้ครับ รายละเอียดตามนี้ครับ ขั้นตอนนี้ก็ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในตารางตัวนี้ให้เรา เอาเมาส์แตะแล้วก็เพิ่มแผ่นงานขึ้นมานะครับเนี่ยเพิ่มแผ่นงานแผ่นที่ 2 ในแผ่นที่2เนี่ยผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นว่าผู้เช่านะครับ พิมพ์เข้าไปว่าเป็นผู้เช่านะครับ ในส่วนนี้ นี้ก็จะเก็บรายละเอียดก็จะมีว่าเป็น คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็เก็บข้อมูลนะครับ ผมขอก๊อปมาแล้วกัน เก็บข้อมูลของผู้เช่านะครับ เพื่อความรวดเร็วคงจะเป็นรหัส ผู้เช่านะครับมันนะ เช่าแล้วก็ QR code รูปภาพนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชื่อสกุลนะครับแบบนี้ ชื่อสกุล ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ เก็บข้อมูลว่าอยู่ที่อำเภอนะครับ แล้วก็จังหวัด อันนี้เป็น เบอร์ติดต่อครับ เอาวันเดือนปีเกิดก่อนแล้วกันนะครับ เก็บข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เป็น เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ติดต่อ ก็เป็นอะไรดี วันที่บันทึกนะครับ วันที่บันทึกข้อมูล เนี่ยครับโอเคนะครับ ก็จะเก็บข้อมูลตามนี้นะครับ รหัสผู้เช่า QR code รูปภาพ ชื่อสกุลที่อยู่อำเภอจังหวัด วันเดือนปีเกิด เบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ ก็เป็นแค่ตัวอย่างแนวทางนะครับพอเราได้เพิ่มเป็นข้อมูลผู้เช่ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ คล้ายๆกับขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือบันทึกข้อมูลเข้ามาในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะ มาในส่วนที่เป็นตัว AppSheet ตัวนี้นะครับ ก็เราก็จะมาเพิ่มในส่วนที่เป็น ตัว Data นะครับนำเข้าข้อมูลเข้ามาครับ Table ตรงนี้นะครับแท็บ Data แล้วก็ คลิกไปที่ New Table นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Google Drive นะครับ เป็น Google นะครับ Source Google แล้วก็เป็นใน Appsheet ที่สร้างไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ระบบรถเช่านะครับ ในส่วนนี้ให้เราเลือกเป็นผู้เช่านะครับ ตารางชื่อว่าผู้เช่าเข้ามานะครับ อันนี้เราให้สามารถที่จะอัปเดตแก้ไขนะครับ แต่ไม่อนุญาตให้มีการลบข้อมูลนะครับ ก็นำข้อมูลเข้ามา พอเรานำข้อมูลเข้ามาแล้วเราก็ไปดูกำหนดในส่วนของคุณสมบัติของคอลัมน์กันนะครับ แตะไปที่ View Column นะครับ ใน View Column นี้ก็จะ เป็น เดี๋ยวนะครับ ขอเป็น เก็บข้อมูลนะครับ รหัสผู้เช่า อันนี้เราก็จะให้เป็น ค่าแบบ Unique ID นะครับ ในส่วนนี้นะครับ Initial Value นะครับ ตัวนี้ พิมพ์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากำหนดตัว QR Code ให้เป็น Image นะครับ เลือกเป็น Image นะครับ เดี๋ยวผมขอ Copy Source Code นะครับ ที่ได้ทำไว้นิดนึงนะครับ Source Code Code นี่ผมก๊อปตัวนี้เข้ามาครับ รหัสผู้เช่านะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องของ Formula นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น My ID เป็น รหัสผู้เช่านะครับ โอเค เซฟไปนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ลองเซฟไปตรงนี้นิดนึงนะครับ เซฟ ในส่วนของตัวรูปภาพนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Image นะครับ เป็น Image นะครับ ชื่อสกุลเป็น Text ที่อยู่ก็ Text อำเภอเป็น Text จังหวัดวันเดือนปีเกิดให้เปลี่ยนเป็น Date นะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อให้เปลี่ยนเป็นชนิดข้อมูลเป็น Phone นะครับ ในส่วนนี้ครับ Phone แล้วก็วันที่บันทึกข้อมูลก็ให้เป็น Date นะครับ แบบนี้ จากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ตัว require ตัวนี้นะครับ ก็ติ๊กถูกทุกช่องนะครับ ก็คือบังคับต้องกรอกข้อมูลนะครับ ห้ามเว้นค่าว่างนะครับ ถ้าครับจะได้ข้อมูลครบถ้วนทุกช่องนะครับ ก็บันทึกเซฟอีกทีหนึ่งครับ โอเค คีย์หลักก็คือรหัสผู้เช่านะครับ จะเป็นค่าที่ไม่ซ้ำกันในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงรหัสผู้เช่าเนี่ยเราอาจจะติ๊กว่าไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับให้มัน ติ๊กออกไม่ต้องโชว์นะครับ พอเรากำหนดในส่วนของชนิดของคอลัมน์เสร็จนะครับ ข้อมูลของแต่ละคอลัมน์เสร็จให้เรามาที่ ต่อมามาที่ UX นะครับ แท็บ UX แล้วมาที่เพิ่ม new view เข้ามานะครับ add new view เข้ามา แล้วนี้ก็เป็น บันทึก ผู้เช่านะครับ บันทึกผู้เช่า บันทึก ข้อมูล ผู้เช่าครับ แบบนี้ เลือกตัวนี้จากการ์ดให้เป็นฟอร์มนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี้ การ์ดเป็นฟอร์ม เปลี่ยนชนิดของข้อมูลนะครับ จากแผ่นหนึ่งให้เป็นผู้เช่านะครับ แบบนี้ ก็เซฟไปนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็น QR code อันนี้ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ก็ไปดูย้อนกลับไปดูที่ Data นิดนึงครับ ตรงผู้เช่านะครับ แล้วก็มา View Column นะครับ ตรงส่วนของ QR code เป็น Image ไม่แน่ใจว่า ผมใส่สูตรไปที่ไหน น่าจะใส่ไปที่แผ่นหนึ่งหรือเปล่า QR code ตรงนี้ต้องเป็นรหัส รถถูกแล้วขอกรอบตัวนี้มานะครับ ไม่แน่ใจว่าผิดพลาดยังไง ปิดที่แผ่นหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็มาที่ผู้เช่านะครับ ตัว QR code ใส่สูตรเข้าไปใหม่นะครับ เป็นรหัส ผู้เช่านะครับ เปลี่ยนจากรหัสรถเป็นรหัส ผู้เช่า เซฟไปนะครับ แล้วก็เซฟอีกทีนะ มาดูในส่วนของ UX นะครับ เป็น ข้อมูลรถเช่า ดูข้อมูล บันทึกข้อมูลนี้ บันทึกข้อมูลผู้เช่านะครับ บันทึกข้อมูลผู้เช่าเป็นแบบฟอร์มนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมีรูปภาพอะไร เราก็สามารถติ๊กเข้าไปเลือกนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตเอาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ บันทึกเข้ามาเนี่ยเป็นกรอบรูปภาพ ชื่อสกุลก็สมมติว่าเป็นนาย สมชาย ใจดีอย่างนี้นะครับ ที่อยู่เป็น 258/7 อย่างนี้นะครับ อำเภอเมือง จังหวัด ลพบุรีอย่างนี้นะครับ วันเดือนปีเกิด สมมติว่าเกิด วันนี้นะครับ เบอร์ติดต่อ ครับอันนี้เป็นแค่ข้อมูลตัวอย่างนะครับ วันที่เราบันทึกข้อมูลก็คือเลือกเป็นวันนี้นะครับ ผมก็บันทึกเข้าไปนะครับ เซฟมาครับ เราก็จะมาดูข้อมูลในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลของ ข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปที่ตัว ภาพตัวอย่างนิดนึงนะครับ เป็น ผมจะเอาภาพที่จากอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับ เพื่อมาประกอบนะครับ เพื่อมันอาจจะ ผมขอปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ ย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมา ดูในส่วนของ ข้อมูล รถผู้เช่านะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของรูปภาพผมจะเปลี่ยนเป็น ตัวคนนี้นะครับแทน โอเค เป็นผู้หญิงก็ได้ ก็อันนี้ก็เป็น นางสาวแล้วกัน นางสาวเอวา 8 4นะครับ โอเค ที่อยู่ก็เป็น 59/8 อย่างนี้นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โอเค พอเราบันทึกข้อมูลเข้าไปในส่วนนี้ก็ข้อมูล สมมติเกิดวันนี้นะครับ เบอร์ติดต่อ วันที่เราบันทึกข้อมูลเลือกเป็นวันนี้นะครับ แล้วก็เซฟเข้าไป ครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มเติมในส่วนของการสร้างเมนูวิวขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะดูว่าข้อมูลที่เราบันทึกเข้าไปในตารางมี รูปย่อประมาณไหนนะครับ หรือว่าตัว thumbnail นะครับ เราก็มาที่ UX นะครับ แท็บ UX แล้วก็ Add New View นะครับ อันนี้ก็ เราก็เปลี่ยนเป็น ดูนะครับ เป็นดู ข้อมูล ผู้เช่านะครับ ดูข้อมูลผู้เช่าแล้วนี่ก็เลือกเป็นผู้เช่านะครับ ในส่วนนี้แล้วเราก็เลือกเป็น เด็กก็ได้นะครับ เด็กแล้วก็หรือว่าจะเป็นแกลเลอรี่เอาอะไรดี เป็นการ์ดไม่ดี เป็นเด็กนะครับ แต่ว่าตรง Main Image ตัวนี้เราเลือกเป็นรูปภาพเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ก็ขึ้นมาตามนี้ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนรูปตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็มาที่รูปดินสอนะครับ Edit นะครับ แล้วก็เคลียร์รูปนี้ออกไปนิดนึง แล้วผมก็จะเลือกใหม่นะครับ เป็นคนนี้เข้ามานะครับ โอเค กดเซฟเข้ามานะครับ โอเค ก็ บันทึกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ผมจะเลือกของชนิดเมนูจากเมนูให้เป็น right mode นะครับ อยู่ชิดขวาสุดนะครับ นี่ข้อมูลอะไรเนี่ย ข้อมูลช้า แก้ไขนิดนึงครับ ข้อมูลผู้ กด append ข้อมูล ผู้เช่านะครับ แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัว display icon นิดนึงครับ คลิกตรง display icon ผมก็จะเป็น มีไหม driver ไม่มีข้อมูล ผมเอาเป็นแค่คาแล้วกัน คาแล้วก็เลือกเป็น ไอคอน ผมเลือกเป็นคันนี้แล้ว ครับ คันนี้แล้วผมก็เซฟไปนะครับนะ โอเคครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนที่ 2 เป็นการบันทึกข้อมูลคนที่มา เป็นสมาชิกผู้ที่เช่ารถของเราไปขับนะครับ ซึ่งในตอนต่อไปผมก็จะได้มาพูดถึงเรื่องของการบันทึกข้อมูลเวลา มีการเช่ารถหรือว่า เอารถของเราออกไปขับนะครับ อาจจะพูดถึงอัตราค่าเช่าต่อวันนะครับ วันที่คืนหรือไม่คืนนี้ก็ติดตามในตอนที่ 3 นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อ จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิป ออกมาต่อไปครับ ขอบคุณครับ